เลยตอนนี้6 ปีแล้วปะ
7 จะ 8 ปีแล้วครับ
เออกับสาวนอกวงการ
ครับ
ตอนนี้พร้อมเปิดตัวยังคะ
เปิดตัวไหมคะ
ก็อยู่งี้ก็ดีแล้วนะพี่เออ
เออเออเออ
ก็ดีแล้วครับ อย่างเงี้ยแหละเนาะถ้าถึงวันหนึ่งถ้าผมพร้อมเดี๋ยวบอกเลย
อืม
เขา
เออ
ปกติไป
ไม่รู้สึกว่ามันปิดบังหรืออะไรเหรอคะ
ไม่นี่ครับ ก็อยู่แบบไงอะเขาก็โอเค ผมก็โอเค ก็สบายใจทั้งคู่ครับ
อืม
ปกติไปไหนมาไหนต้องระวังหรืออะไรอย่างนี้ไหมบอม
ระวัง คงไม่ต้องระวังก็ได้เพราะเราก็ปกติเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลยอ่ะเออก็ไม่ต้องระวังมากก็ได้ครับ
เออ เราได้อธิบายกับเขาไหมคะว่าแบบเออเราปิดเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมใช้ชีวิตปกติ
ก็อธิบายครับ แต่ก็เขาก็เข้าใจอ่ะ ถึงมันก็ต้องอธิบายหลายรอบเนาะ
เออ
มีงอนตามสไตล์ผู้หญิงไหมคะ
<laughs> นะ ก็เรื่องปกติครับ มีงอนมีธรรมดาแรกๆก็ไม่เข้าใจหรอกครับ ต้องพูดหลายครั้งต้องหาเหตุผลหลายๆแบบมาลองพูดกับเขาดูเขาก็จะรู้เรื่องของเขาเอง
เออส่วนตัวคือเขาเองก็เหมือนอยากเปิดแหละเนาะ
พร้อม
เขาคงจะรู้สึกดีนะครับ ถ้าเขาได้เปิด
เออ
พร้อมที่ว่านี่จะประกาศแต่งหรือเปล่าคบนานขนาด
<laughs> อุ้ยยังอะครับทำงานก่อน เนาะ
มีคิดบ้างไหมคะเรื่องแต่ง
คิดบ้างไหมยังไม่คิดเลยครับยังแบบ ไม่รู้เลยว่า เราแบบว่ายังทำงานยังไม่ประสบความสำเร็จเลยยังไม่ดีเลย อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าครับทำงานให้เสร็จให้เก่งให้ดีก่อนครับ
ความเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่สั่งห้ามเราก็เลยแบบ
อืมไม่ครับพี่เอไม่เคยสั่งห้ามเลยพี่เอไม่เคยบอกว่าห้ามพูดห้ามมีแฟนอะไรไม่เคยเลยครับ
อืม เหมือนหลายคนก็มาว่าแบบเออเราเข้าวงการมาสักพักหนึ่งแล้วแบบเออยังไม่ถึงขั้นแบบพระเอกสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เรารู้สึกไงบ้างคะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายัง เก่งไม่พอด้วยเรายัง ประสบการณ์ไม่มากพออะไรเงี้ยก็ต้องฝึกก็ต้องทำงานไปเรื่อยๆครับจนผู้ใหญ่เขายอมรับ
เออ
จริงๆแล้วพี่เอมีคอมเมนต์อะไรไหมคะว่า
เรื่องการแสดง
เรื่อง
ใช่เรื่องการแสดง
ก็ ยังมีบ้างครับ ในบางฉากในบางบทบาทเงี้ยครับซึ่งเราไม่เคยเจอชีวิตจริงเราไม่เคยเจอเราก็ทำไม่ถูกอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปปรึกษาคนที่เก่งกว่าหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆหรือว่าคุณแม่ตุ๊กอะไรเงี้ยเวลาเจอในกองเงี้ย
อืม อา
แต่เราก็ไม่ได้นอยใช่ไหมคะที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่ถึงบทพระเอกสักทีอะไร
อืมฮะ
ไม่ได้นอยอะไรใช่ไหม
ไม่น้อยไม่น้อยไม่อะไรเลยครับ
เออณตอนนี้ยังมีการเรียน acting การแสดงเพิ่มเติมอยู่ไหมคะ
ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆครับว่าเรียนไปมันก็มีแต่ได้กับได้อะพี่เรียนไปเรื่อยๆมันก็เราเป็นคนได้คนเดียวเราก็เออเอามาใช้ได้ในทุกๆครั้งเลยที่เราทำงาน
อืม
อันนี้มีการเพิ่มวินัยให้ตนเองมากขึ้นไหมคะบอม
ก็มีครับก็เราต้องบังคับตัวเองมากขึ้นเราโตขึ้นแล้วด้วยครับต้องแบบเฮ้ยนอนเร็วแล้วนะเที่ยวมากๆไม่ได้แล้วนะ แล้วเวลาทำงานก็ต้องตื่นให้เร็วเขานัดเวลาไหนก็ต้องเป็นเวลาครับ
หุ่นล่ะคะที่บอกว่าจะฟิตหุ่นมากขึ้น
ก็ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยตอนนี้
อืม
ก็ยังเข้าอยู่ฟิตเนสยังเข้าอยู่เรื่อยๆครับ
เราเคยท้อไหมครับว่าแบบ
เคยท้อไหม
ว่าแบบสิ่งที่เราทำแบบ
เคย เคยครับ ท้อครับเพราะว่าแบบบางทีช่วงแรกๆเงี้ยผมทำไปแล้วมันแบบว่าเห็นผลช้าเหลือเกินก็เลยมีอาการแบบว่ารู้สึกน้อยใจตัวเอง
อืม
ก็มีบ้างครับแต่ว่า คือคนรอบข้างเพื่อนหรือว่าพ่อแม่อะไรเงี้ยก็บอกว่าให้ทำไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็จะเห็นขึ้นมาเองว่าเราทำไปแล้วเราตั้งใจทำไปแล้วมันทำให้เราแบบว่าหายเหนื่อยเลยถ้าเราเห็นผลมันนะครับ
อืม บอมมีเคยคิดถึงขั้นแบบอยากออกวงการแล้วยอมแพ้แล้วมีไหม
โอ้ยเคยเคยครับเคยแบบว่าผมเก็บเสื้อผ้าแล้วจะเตรียมกลับต่างจังหวัดกลับไป
อ๋อ
พี่เอเขาโทรมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมีงานอีกนะคือวันรุ่งขึ้นเลยให้รีบไปเลยก็
อืม
คือตรงมันเวลาตรงกันกับที่ผมจะกลับบ้านต่างจังหวัดเนี้ยฮะ
นานยังคะเหตุการณ์นี้
หนี นานแล้วครับปี2 ปีแล้วครับ
เออ
แต่ก็
พี่เอก็ลังไว้ตลอด
ล้างไว้
อืม รู้สึกยังไงบ้างที่แบบพี่เอยังแบบ
<laughs> ยังไม่
ยังไงก็มีพี่เอยังอยู่
พยายามดันเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับที่พี่เอยังไม่ลืม
เอ
<laughs> ฮะ
อ
แต่เหมือน
เขาเป็นเหมือนคนเป็นกำลังใจสำคัญของเราเลยไหมคะ
ครับครับ
อืมแต่
ณตอนนี้ก็คือยังอยู่ในสังกัดพี่เออยู่
ครับผม
เออแต่เหมือนแบบว่าเหมือนเราก็แบบดูมีงานน้อยเหมือนกันในเด็กสังกัดพี่เออะไรเงี้ยนานๆที
อืม ครับน้อยครับเพราะว่า พี่เอเด็กเยอะเนาะเขาก็แบ่งเวลาไปดูแลคนอื่นอย่างอื่นบ้างส่วนผมก็โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วดูแลตัวเองได้ครับ
เราเข้าใจไหมคะหรือมีน้อยใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจครับก็สบายดีนะครับพี่เอไม่ต้องตาม
อย่างนี้
กับพี่เอตอนนี้เป็นสัญญาหรือว่าเป็นสัญญาใจคะบอม
ครับเป็นสัญญาใจครับ
เอออย่างนี้บางทีเรามีแบบหางานเองอะไรอย่างงี้บ้างไหมบอม
ก็ยังอะครับก็มี แต่ผู้จัดการคอยช่วยหาให้ แล้วก็เราก็พอหาได้แล้วก็ลองไปคุยกับพี่เอว่างานเป็นประมาณนี้พี่เอโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังไงอยู่กับพี่เอก็ยังมีความสุขดี
เราน้อยใจไหมที่บาง
ก็โอเคครับพี่ไม่มีปัญหาเลย
เราน้อยใจไหมที่บางทีเหมือนพี่เออาจจะไปสนใจเด็กใหม่ๆของเขามากกว่า
ไม่น้อยใจหรอกครับไม่น้อยใจครับตอนผมเป็นเด็กๆเขาก็มาสนใจผมเหมือนกัน
เออ
<laughs> เนาะ
เราก็ยัง
ผัดกัน
เราก็ยังอยากอยู่กับพี่เอเนาะยังไม่อยากแบบไปไหนเนาะ
ก็ดีครับอยู่กับพี่เอสบายใจมาก
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ